ไป
สวัสดีครับ พันลำ ส.สมหมายครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
เกือบเดือนได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.สมหมายครับ
มีใครเป็นผู้บังคับซ้อมเราบ้างตอนนี้
มีเยอะเลยครับ
ก็เพื่อพี่มีนะใครอยู่เนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
31ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
169ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
55ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เขาครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเทพคามิน
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายังได้ดูยัง
ครับผม ดูอยู่ครับ
เขามวยสไตล์
น่าจะมวยหมัดเนี่ยครับมาเตะขา
วัน นี้มาเจอเทพภาคินเนาะ
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ไปแก้สถานการณ์เอาครับน่าจะเดิมเลย
ก็เหมือนต่อยตามสไตล์ไปก่อนเนาะแล้วไปแก้ไขอาวุธก็เบอร์เทียว
ครับ ครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ที่นี่นะครับ
นี่เลยวันนั้นต่อยกับใคร
ครับ แต่ก็ไป เปียวเชียงเงินครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้ครับ
พาไปคะแนน
ไปน็อกครับ
แพ้นอกเลยวันนั้นเวทเท่าไหร่ต่อยอยู่
116ครับ
ก็เวทนี้เลยนะวันนี้ก็เวทเดิมเมื่อเช้ามาเวทน้ำหนักนี้เกินหรือขาด
ครับ เกินจุดสองครับ
อ๋อผ่านเรียบร้อยแล้วสบายๆนิดเดียวร่างกายไปที่กี่เปอร์เซ็นต์
เกือบร้อยได้ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะ
ครับผม
วันนี้พร้อมเอาชนะกับค่ายละแจ้งเกิดด้วย
ครับ แจ้งเกิดครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
3 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
100ได้ครับ
คนจังหวัด
ขอนแก่นครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย ฝาก
ฝากติดตามด้วยครับวันนี้เต็มที่ครับ
วัน โชคดีก่อนครับขอบคุณ